มันได้ขนาดโซโลเซเลอยู่นี่นะ
จะเสร็จแล้วนะคะ
อันฐานน่ะตอบได้เป็นยังไงเบิ่งพญาดำ
มันมีแต่ความ
แมน
นี่
มึงมียังดีกันดอก มึงมียังดีกันดอกเจ้าอ่ะ
ทำเป็นไม้ละแนงแบบนี้สวย แล้วก็สูงด้วยเนาะกระโดดคงจะกระโดดไม่ได้แล้วนะคะ
เอาหนึ่งกล่องค่ะให้บ่าวบ้านนาไว้กินค่าคอม
เนี่ยคงจะกระโดดไม่ได้แล้ว
ยกให้ค่ะว่าสันว่าโอ้จริงเปล่าครับเอาหนึ่งกล่อง นี่มัน บ้านกกอก ใช่บ้านกกอกใกล้มืดแล้วบอกลุงว่าสันว่า
เสร็จแล้วก็คงจะกินข้าวเนาะ
โอ้ย ไม่ใช่ใกล้มืดธรรมดานะใกล้มืด
กับข้าวนะคะเตรียมพร้อมแล้วนะคะแม่ครัว
ดำมืดเลยนะครับผม ใกล้มืดนะไม่ใช่มืดธรรมดา
เตรียมกับข้าวพร้อมแล้วแม่ดาก็ไปเก็บยอดมะกอกนะคะ
มืดดำเลยนะ
ใบมะตูมซาอุนั้น
เดี๋ยวเจอแม่ในไลน์นะน้องเมย์ขอ
ไม่มีค่ะ
น้องอยากไปเรียน
เอาขี้หูออกก่อน
นะไปเรียนวิชาที่ตัวเองอยากเรียนนะคะ
เจ้าคือว่าจังสัน
ไปแม่นกฐินมาแล้วนะคะ
ไม่ใช่มืดธรรมดามืดดำ
อันนี้ก็ใบมะกอกนะคะเป็นผักเนาะเสียดายไม่ได้ไปเก็บ
เอาจริงค่ะเดี๋ยวโอนให้
เสร็จแล
ใบมะละมันมืด้
โอเคครับ
วเหลือ
ก่อนเนาะ
ผมต่อขอบคุณมาก
นิดเดียวเอง
นี่ป่นปลาป่นกบนะคะนี่ป่นกบน้อยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีแตงนะคะ
ขายแบบนี้ทุกวันนะยอดทะลุเป้าแน่ว่าสันว่า
มีแตง อันนี้คือผัด
โอ้แค่ทำงานนี่ก็ทะลุเป้าแล้วครับ
เผ็ดกบนะคะ
เป้าแตกเลย
มีผัดเผ็ดแล้วก็มี ป่นนะคะมีกล่องข้าวเหนียวนะคะ ส่วนไม้ละแนงนะคะทำตั้งแต่นี่แหละค่ะ
ก็ ด้วย ใจจริงและด้วยสัตย์จริงนะครับผม
ทำตั้งแต่นี่
ช่วงนี้ก็ ว่าจะร้อนๆเงินสักนิดนึง
ไปเนาะ
ค่าไฟก็ไม่ได้จ่ายนะครับผม
ไปถึงนู่นนะคะแล้วก็อ้อม
ก็อย่าลืมนะครับผมคอลลาเจนคนละกล่องคนละกล่องค่าคอมมิชชั่นไม่ค่อยเลยเด้อ
อ้อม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 
โอ้ไอ้ไล่ที่ไม่ได้ครับผมครอบครองปรปักษ์ไปเรียบร้อยแล้วผมได้ 3-4 ล็อกแล้วนะ <laughs> พื้นที่ใกล้เคียงผมครอบครองปรปักษ์ไปเรียบร้อยแล้วครับผมจะมาไล่ที่ผมไม่ได้ครับผมอยู่มานานแล้ว
อ้อมอ้อมมา นี่
ป้าบอกได้ยินเสียงบักเปียมาสั่นมา
จะเสร็จแล้วนะคะ
ขายคอลลาเจนอยู่บอกแล้ว ที่มาให้คอยว่าได้คอยไล่ขายคอลลาเจนเลยนี่คอลลาเจนนะครับคอลลาเจนคอลลาเจน นะครับกล่องละ390นะครับผม2 กล่อง
ขายจน FC ตกใจเบิด
พี่เชษบอกมืดเอากล้อง
เอ๊เสร็จแล้วค่ะ
มาไว้กับ้
เสร็จแล วนะคะ
ตัว FC หมดแล้วมาสั่นมา
โอ้เดี๋ยวสวยมากเดี๋ยวพา FC ดูเนาะ
เสร็จแล้วก็กินข้าวเนาะ
เอามันมาให้ลงไปดิเพื่อน
ยัง1 ชั่วโมง 17แล้ว
เออแมน
นี่ค่ะสวยงามค่ะ
อ๋อยังเหลืออีกนู่นไปนู่นนะคะ
โอ้ยมันคอลลาเจนขายคอลลาเจนอยู่
ยังเหลืออ้อมไปทางนี้เนาะ
คอลลาเจนนะครับคนละกล่องลองชิมดูนะครับผม
มีประโยชน์แต่คอลลาเจนน่ะนะเนาะ
ยังเหลืออ้อมไปทางนี้นะคะ
มีประโยชน์แต่คอลลาเจนนี่แหละครับผม ตอนนี้กำลังร้อนเงินนะครับผมค่าปูนค่าไฟก็ยังไม่ได้จ่ายเขานะครับขายแบบโหดๆครับผม
ทางนี้ก็เป็นประตูแล้วนะคะสูงแล้วเนาะ เนี่ยสูงแล้วช่างดำก็เอาไม้ไปเก็บไว้ก่อนนะคะ
สื่อแล้วบุรกองบุรกองด้วยครับผมค่าไฟนะครับซอยกันด้วยครับผมตีคุ้มตา
โอ้โห
นะครับดูจ้ะ ดูนอกจากค่าไฟค่ายาแก้เจ็บคอต้องเข้าด้วยแล้วล่ะว่าสันข่อยกะมาอยู่โอ้ยเป็นตาได้ขายว่าสันว่า
ตีอะไรนะ ตีอะไรนะ
ต้องเห็นอยากแก้ไอหน่อย
ไว้ไม่ได้ขายอย่างไรช่องนี้ช่องนี้ต้องได้ขายนะครับผม FC นะครับผมนะ390นะครับผม2กล่อง770นะครับ3กล่อง 1,000 บาท5กล่อง 1,550 บาทใครไม่ซื้อตีคุมตายาชิ จับย่าชิเป็นตัวประกัน อย่าลืมนะครับที่สำคัญนะครับค่าคอมมิชชั่นให้บ่าวพนานะครับ
อ้าวตีไปตีคุ้มตายาบัดค่าคอมบัดให้เพิ่นเนาะ
จ่ายค่าไฟเพื่อนเอง
โอ้ย
มันตกพื้นไหมล่ะเฮ้ย
บ่ได้ตก
เออ ยังบ่ได้กินยังมันเบิดก่อน
มันเอามาปิดปากก่อน
ว่าให้เว้า
การคอแข็ง
มันเอามาปิดปาก เออใจเย็น
โอ้ยผู้ใดเห็นไอ้ กุญแจร้านกาแฟข่อยเอามาคืนข่อยเด้อ กุญแจดำๆอย่างนี้สองลูกเหรอยาไอ้ป้าดา
ค่ะ
จะขายของหรือจะฆ่ากันมัน ขายของ
เออคันเห็นจะสิเก็บให้อยู่
คอลลาเจนนะครับสินค้าใหม่นะครับลองคนละกล่องคนละกล่อง
เฮียไปซื้อกุญแจเจ้านั่นล่ะ
อืม
ไปผม
นะครับผู้ใดซื้อเมื่อกี้นี่โปร3กล่อง 1,000 บาทแจกช่างรวมเธอด้วย ของผม1กล่องใช่ไหมอีก2กล่องนี้ก็คือ
โอ้ ให้สวไหม
อีก2กล่องนี้ก็คือให้เขาแจกกินกันแค่คนละซองใช่ไหม
ให้สวไหม
เบิ้งไปเบิ้งหนังหน้าใกล้ๆมันก็มันเป็นอะไรเด้อพี่ชิด
ขอบคุณพี่ติ๊กกี้นะครับ
เอาอีกแล้ว
ให้เลย
อ้าวโปร3กล่องเนาะ
อ้
โอ้
แจกกันกินพูละซองพูละซอง
าว
มา
เอามาทดสอบก่อนซองหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
คิดมา
เอา2โปร3กล่อง 1,000 โอเคครับขอบคุณพี่ติ๊กกี้นะครับ
ไปที่ไปกินข้าว
อ้าวมาแล้ว
กินข้าวนะกินข้าวเนาะให้แม่เปรี้ยวทอดไข่ให้นะ
มึงเอานั่นมานี่เอาอันนั้นเอาอันนี้มายัดให้ไอ้
มา
ทอดไข่แม่เปรี้ยวทอดไข่ให้หนูหน่อย
ไอ้ก็อิ่มตัวบัดนี้
โพ
โอ้พี่น้องไปกินเขาด้วยบัดนี้
โอเค
มา
ทอดไข่เจียวให้หนูหน่อย
สายโหด
โอ้ใจกินข้าว
เอาคอลลาเจนหน่อยค่ะบัดนี้ซื้อคอลลาเจนให้แอดมินน้อยหน่อยค่ะเข้าคอมมิชชั่นให้แอดมินน้อยเป็นค่าขนมไปโรงเรียนนะจ๊ะเอานี่นี่นี่เอาค่าขนมลุงไปพาเอาค่าขนมเร็วๆลุงเอาค่า
อ่ะ พูดแล้วแล้ว
เดี๋ยวจงมาหันละจะเบิดก่อน
ขนมเร็ว
โห
เอาเขาจะกินหมดก้อนแล้วว่ะนี่
ท่านเด้อมาเด้อ
มาลูกมา
เออ
ข้าวเจ้าอยู่มอเด้อ
อย่ามาดิแหละ
เอา
ตีแล้วนี่เอาตีนี่เอา เอาไอ้
ไม่เอา ไปกินข้าว
นี่มานั่งพี่เจ้าน่ะนี่มานี่
ไป
มันเปียก
เอาข้าวเจ้าเพื่อเราข้าวเจ้า
เปียกไปอีก
เนี่ยแหละน้ำ
ข้าวเลย
โอ้บักกันเลยมึงจะมาตัวกูนะ
ก็จะให้เจ้านั่งเบาอยู่นี่เนาะ
กูสลาดอยู่
อะไรคะ มีน้อยกินหัว
เอาพวกแกเบิ้งพวกใครกินเขากันเด้อเดี๋ยวกันจะขายต่อ
มาเบิ้งเด้อว่าข้ามเข่า
พอกินข้าวสัก 2-3ข้ามเกิน
ที่แบบข้ามเข่าไปที่แม่ก็กันเด้อ
แต่
บอล่ะเดี๋ยวมาหาเบิ้งข้ามเขากันปะนั่น
เบิ้งโลด
ไปใช้มุ่นมาเนี่ย
ไปอยู่ทางเดียวกันแล้วเป็นยังไงในกล้องนั่นน่ะ
เออกระทุ่มเอาไป
กล้องทั้งเดียวกันกล้องทั้งเดียวกันอย่าหลายทักเม
ฮะ
อันนี้อยู่ทั้งผุดบัตรนี่
ดีบ่ได้ไหม
มานั่งตรงนี้มาไปกินข้าวไป
โอ้นี่บ่พัดเพชร
มาไปนั่งกินข้าวไป
โอ้แซ่บ
ไปนั่งกินข้าวเร็ว
ไปมีเสียกับมือ
อ้าวไม่ได้ของลุงพันธุ์เหมือนของไม่ได้เลย
เอานี่ ต้องฝักอย่างดีเลย
อะไรเหรอ
มาดูสิ แกไม่ยอมเปลี่ยนไง
ของเพื่อจะกองเพื่อจะ
เอานี่
เขาเป็นของใครบอก
เออ
ของใคร
ของลุงพันธุ์
เจ็ดใส่จานมันน่ะ
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ หน้ากล้องแต่ละหันกล้องจะหนีอ่ะ
มันไม่มันโทรศัพท์เก่า
เอา
โทรศัพท์มันเครื่องเก่า
เอาหนีได้ไหม
เอากันหันกล้องมาเชื่อพระเอกนะโอ้หมอ
ไปกินข้าวบ่
ไม่ได้มันยังไงมันจะได้ก่อนไหม
ตกเด้อ ระวังตกเด้อ
อาจจะไม่ใส่กับพี่เสื้อเท่าเลย
กินข้าวบ่
ตายเลยชิด
กินข้าวกับก้อยกบ
โอ้บักอันนี้กันเนาะกันเลยได้ก็โคมันนี่ดอก
เอา
บังกล้องกัน
ไม่พอผ่านบ่พอ
พอมาไหม
กำลัง
กบนี่ละเอายุดนี่ละอยู่ในหน้านี่ละ กบนี่กับมาแต่ในหน้าละไตมือขึ้นนี่ พยาพัดเราไปไตมือขึ้นนี่
ผู้ใดเห็นว่าแบตสีเขียวกับบ่ ไปต้องกบสองอันไม่เห็นเลย
ยังหัวข้าว
จ้า
โอ้ขึ้นหนูกันเนี่ย
เห็นมาขึ้นไปเด้อ
หนูแหมมากเหมือนกันนะ เออ มันใกล้ๆมือใกล้ๆแข้งมันนี่นะ
เอออยู่ใกล้มือใกล้นะไหม
มินถ้าไม่กินข้าวมินกินข้าวไหม
อ่ะ
กินข้าวไหมหนู
ไม่ว่าเอาเครื่องนี้ไลฟ์
มันมีอีกเครื่องหนึ่งที่มันเป็นแบบของพัน
มากินข้าวไปแล้วไปกินข้าวนี่นะ
เอาไปกินข้าวไป โอ้ใหม่ๆเนาะ เออ เออกันเอาข้าวไปเพื่อเขาหมดเลย
คิดอยากกินเยอะ
แต่เราว่าจนมีเงินลงมากินเนาะทำ
คอ
อามีเงินโทรศัพท์
กระติบ
ตาเขียวแล้วตาเขียวแล้ว
กันโกนแล้วล่ะมันก็เป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ก็โทรศัพท์กัน
มาให้หน่อย
เอาของไม่เจอแล้ว
บัดย่างไปพอกินแล้วก็ไปเอิ้งมันมากิน บัดย่างไปกินก็มาท่วงกันบอกว่าให้เขาไปก็กินหลาย โอ้คนละเงิน FC ดิ เออ บัดย่างบ่ได้มากินน้ำมันต์บ่ได้ที่บ่ไปกินข้าวกับลุงเหมือนว่า
น้ำแดงใครมากินกันเนี่ยเปรี้ยวป่ะ ตั้งอยู่นี่นะ
มาเด้อมาเด้อ
แมนบอ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ